ไม่รีบไม่รีบ
อย่าเพิ่งแทงเข่า
อย่าเพิ่งแทงเขาไม่เอาค่ะไม่เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
ยังยังไม่คุกเข่าช่วงนี้ช่วงนี้แทงเข่าเน้นแทงเข่า
เน้นแทงเข่าใช่เพราะว่าความสัมพันธ์แบบนักรบ
เออ นักรบ
เน้นตบตี
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดศึกมันสงบแล้วก็จะคือจะมีการรักกันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
มันก็
ก็ขอแสดงความยินดีกับเจมส์จิกับโฟมด้วยที่ จริงๆคือยินดีมากเห็นแล้วกรี๊ดเลยเพราะว่าเราพวกเราไม่รู้
อ๋อแต่ดีจริงดีจริง
พวกเราไม่รู้ว่าเขาจะมีการแบบคุกเข่ากันเกิดขึ้น
คือหนูอะเคยถามพี่เจว่าเมื่อไหร่เขาบอกว่าก็ใกล้แล้วแหละใกล้เราก็นึกว่าแบบอีกสองปีใกล้ของเขาอะไรอีกปีนึงแล้วแบบหุ้ย
อืมอืม
คุกเข่าไปแล้วมั้ง เราก็ไปแซวพี่โฟแบบว้ายร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ถนัดซ้ายด้วยช่วงนี้โฟมอ่ะ
อ่า
เออยกบ่อยๆยกบ่อยๆเออ
ใช่ อุ้ยอะไร
เอาอะไรโบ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 ถนัด
ไม่มาทำท่าพี่โฟมทำท่าพี่โฟม
อ๋อ
ถนัดซ้ายไหมช่วงนี้แบบอยากถนัดซ้ายไหม
ยกบ่อยๆไหมโบ
ถนัดมาตลอด
ก็มีบ้างแบบแต่มันยกค่อนค่อนข้างยกยากนิดนึงมันไม่มีอะไรรั้งแบบให้แบบดึงขึ้น
อ่า ใช่ไหม
มันต้องมีแล้วแหละ
อะไรเงี้ย เออ
ไอ้ต้องบอกใครอ่ะ
ไม่ไม่รีบหรือว่าอะไร
ไม่ดี
อย่าเพิ่งนะ
อ่า
อื ม
อันนี้ขอร้อง อันนี้ก็ขอร้องไว้ใช่ไหมโบ
ไม่รู้อ่ะทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ยเขิน
เออ
แล้วอเล็กอะคะ
พี่เรียกว่าไงดีคะแบบนี้ร้อนๆไหมคะ
จะบ้าตาย
ร้อนไหมร้อนไหม
เราก็มีคิดไว้แล้วแหละครับผมแต่ว่าก็
เปลี่ยนเรื่อง คิดอะไร
นี่ไงในกระเป๋า
อะไร
มีอะไร
ไม่เราเราเป็นคนวางวาง
เสียงซอฟอ๋อได้ค่ะ
วางแผนอยู่แล้วแล้วก็วางแผนอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้
คิดอะไร อ๋อใช่ค่ะ
อืม อะ
ฮะ
อ๋อ
หนูขอขึ้นเลขสามก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะ
นี่อีกกี่ปีคะ
อย่าไปบอกสิเดี๋ยวคนเขาก็เอาไปอืม
แต่เขาก็ไม่นับแล้วนะเออ
ตอนนี้เท่าไหร่ยี่สิบสองปะ
โอ้ย
ยี่สิบสองทันที
<laughs> ยังก็ก็ก็มีคิดคิดไว้ครับผมแต่ว่าก็ก็ยังไม่ใช่ช่วงนี้
ค่อยว่า
จริงๆเราปรึกษาเรื่องนี้กันทั้งคู่เลย
ก็มีคุยบ้างอยู่แล้วเนาะ
หนูชอบคุยเรื่องอนาคตค่ะมันสนุกดี
ใช่อืมเรียกว่าเรียกว่าคนที่คบกันแล้วแบบเราจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ต้องมีคุยเรื่องพวกนี้อยู่แล้วทำไม
อืม
ทำไม
แล้วแล้วคุยกัน
รู้สึกชนะจังเลยอ่ะ
ชนะอะไร
อ่า โบเป็นไงคะผู้ชายเขามาคุยเรื่องอนาคตกับเราในฐานะผู้หญิงเอง
เวลาถามโบทำไมเขามีจริตจักร้าน แบบน้ำเสียงอะสำเนียงอะ
เอาเพราะเขาเป็นคนแบบนี้ไง
ไม่ก็หนูว่าโอเคอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนชอบคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้วเนาะว่าอ่าเวนี้จะตรงกันไหมถ้ามันไม่ตรงกันก็
หาตรงกลางอืม
หาตรงกลางให้เจอถ้าไม่เจอก็
ก็เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ
เปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนเรื่อง <laughs> ค่อยว่ากันอะไรเงี้ยอืม
อืม
หนูก็นั่นแหละค่ะ ก็ดีน่ารักดี
โบชอบ moment โรแมนติกไหมคะ
ชอบอยู่แล้ว
ถ้า
ชอบ
เขาเขามีให้บ่อยไหมคะ
บ่อย
ฮะ
ชอบ
ชอบ
แล้วแล้วมี moment แล้วถ้าเกิดจะต้องมีการแบบคุกเข่าอะไรเงี้ยมองไว้หรือยังว่าจะไปคุกเข่าที่ไหน
ช่วงนี้ถ้าคุกเข่าน่าจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าปวดเข่า เขาก็เลยยังเว้นเว้นไว้อยู่ต้องรักษาตัวนิดนึง
อืม ใช่ช่วงนี้เล่นฟิตเนสก็ชอบเล่นขาครับผมเล่นขาสคง squat อะไรให้ขามันแข็งแรง
เตรียมตัวไว้อย่างเงี้ยเหรอ เตรียมตัวไว้ถูกไหม
ฮะ ไม่ใช่เพราะว่าอนาคตอยากอยากตอนตอนแก่ตัวไปอยากเดินได้ อยากเดินแบบแข็งแรงว่องไวอืม
ขอจริงจังหน่อย
<laughs> ก็เอาบอกไปคนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
อ่า
อ๋ออ่าใช่ใช่ใช่เออฉลาดฉลาด genius มาก
เพราะว่ากับกับเจมส์เจมส์ก็แบบประมาณนี้แหละว่าแบบยังยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกอะไรประมาณนี้
สักพักปุ๊บเลย
ปุ๊บปั๊บเลย
แค่
แต่คำที่พี่เจมส์พูดน่ารักนะ บอกขอโทษนะที่ช้า
เออ ไม่รอ
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ อันนี้ spoil เขาปะเนี่ยแบบว่า
อ่ะพี่เต้องพี่เต้องมีการคิดบทไหมคะตรงนี้
เออคิดบท
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขอโทษนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
นะเท่าไหร่ดี
ฮะ
พี่ปวดเข่า
พี่ไม่พี่ไม่
<laughs> พี่ไม่คุกได้ไหม
พี่ดอนให้ได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวผมขาแข็งแรงดีทุกอย่าง
อ่า
แก้ข่าวก่อน แต่ว่า
แซวแซวแซวเล่นแซวเล่น
<laughs> ร่างกายผมแข็งแรงดีทุกอย่างนะครับผม
ใช่ แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้แค่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เอออย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบนะไม่อยากไม่อยากเร่งร้อน
ก็คือรอเลขสามรอโบเลขสามเนาะ
อ๋อ
ก็รอให้อะไรอะไรมันเอ่อเข้าที่เข้าทาง
พอเหมาะพอเจาะถูกต้องตามกาลเวลา
อืม อืม มันก็เป็นจริง ๆ การแต่งงานมันก็เป็นแค่ part หนึ่งแหละ จริง ๆ มันมันก็ยังไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่า อันนี้คิดแบบคิดแบบเผื่ออนาคตเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันการแต่งงานมันก็คือ
ใช่ใช่
part มันก็คือ มันก็คือแค่เหมือน
ไม่ไม่เราไม่ใช่อะไรนี่พูดกันเหมือนจะแต่งงานกันเลย
เออใช่
เหมือนแบบคุกเข่าขอกันแล้ว
ใช่ใช่
เหมือนอนาคตจะ ลงเอยด้วยกันเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมสุดท้ายยังไง
ใช่ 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 ถ้าเกิดว่าอยากให้มีแบบงานเหล่านั้นเกิดขึ้นก็ลองลองติดต่องานมาก่อนเผื่อจะได้แบบ งานจะได้ยิ่งใหญ่ขึ้น
อ๋ออีเวนต์อีเวนต์ อีเวนต์ feel งานแต่งอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
คือให้ได้ซ้อมก่อนถูกไหม
เออดีดี
ให้ได้ซ้อมก่อน
เลิศเลิศ
ให้ติดต่อมาก่อนแล้วก็มีการนัด
อ๋อเจมเจมก็มาล็อกคิวมาล็อกคิวว่าเตรียมตัวให้เตรียมตัวไปงานอะไรอย่างงี้อืม
แต่งช่วงไหนใช่ แต่ยังไม่รู้ธีมรู้อะไรเนาะรู้แค่
ใช่ใช่
จะจะเริ่มแล้ว
ใช่ครับ
ตัดชุดแล้ว
ยัง
ยัง
อืมก็มาล็อกคิวมาล็อกคิวคร่าวๆไว้เนาะ
ยังไม่รู้ ใช่ค่ะ มาถามว่าว่างไหมแค่นั้น
อืมก็เตรียมตัวแหละยังไงก็ก็รอติดตามจากเจมส์และโฟม
ครับ
กันนะครับผม
คือเรื่อง